อืม มืดฝนมาแล้วนะครับผม ไม่เป็นหมายหน้าห้องนะครับ ช่วงก่อนมันเป็นน้ำท่วมนะน้ำท่วมแล้วมันขังเนี่ยมาเดี๋ยวนะ ครับผมสวัสดีนะครับพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับผม กับการล่อปลาลิมปลาช่อนนะครับวันนี้เรามา หมายตอนเช้านะครับผม จากกุเตือมาตอนแรงนะครับวันนี้มาตอนเช้านะครับผม วันนี้เรามากับเหยื่อตัวใหม่นะครับผม จากค่าย Family นะครับผมแน่ นี่ครับผมรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจของเปิ้ลนะครับผม เห็นก่อนเห็นหรือเปล่า หนึ่งแพ็คนะครับผม two in one นะครับมีสองมีสองตัวมีสองอย่างมัน แปดหมดแล้ว <laughs> อันนี้ถูกได้ใส่ถุงนะครับผมเพราะมัน มันแปด อันนี้ถูกได้ใส่ถุงมานะครับผม นี่ มันจะมีสอง สองอย่างนะครับ อันนี้ตะขอ สาม โอ นะครับนี่ตะขอ สาม โอ หนึ่งแพ็คเนี่ย แพ็คแพ็กเกจเนี่ยจะมีสองตัวนะครับสองตัวคือสองยี่สองสองอย่างเลยนะครับผม อันนี้คือ BAMFROG นะครับนี่คือ POKCING นะครับ POKCING นี่ของ โปกวางเพื่อนนะครับที่ที่เพื่อนเอาลอยโดนะครับลอยชะโดนะครับทุกคนทุกคนก็คงจะรู้จักนะครับแต่มันย่อส่วนลงมา เนี่ย เหลือ เจ็ดจุดห้า เออเหลือ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับผม POKCING นะครับป๊อกนะครับ แล้วก็น้ำหนักหกกรัมนะครับแต่ BAMFROG นะครับ BAMFROG นี่จะหนักกว่าน้อยนะครับ แปดกรัมแต่ความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับผม แน่ two in one เลยนะครับผมแน่ ราคาก็สอง สองตัวแปดสิบบาทนะครับผมนี่เป็นปลายางนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับว่าจะมีตัวก็นะครับมาข้างทางนะครับผม มาข้างทางเลยป่ะมาอุกก็น่าก็มืดฝนนะครับฝนจะตกแล้ว วันนี้มีโอกาสได้มาเมื่อเช้านะครับผม อันบตันพวกน่ะพวกมาเมื่อแรงโอ้ยตีแต่ละตี <laughs> แต่ละตีก็ คนนะครับ อ่ะอันนี้สีชมพูนะครับผม BAMFROG นะครับ สีชมพู หวานหวานเชียวหวานหวานแววเลยสักสัก หวานแววเลยแต่หมหูอาจจะเป็นไดห้องนะครับผม พี อี ก็เหมือนเดิมนะครับดูน้ำหนักนะครับ พี อี ก็อะตอมนะครับผม ลื่นๆเหนียวๆใจจนเบื่อนะครับผม คลิปกับคาบุกินะครับ ดูดู ดู action นะครับโอ้โห ดูอะตอมนะครับ เสียง มีตัวกอแต่อัน สดยับยับ โอ้ย เสียงชัดเจนแล้วนะผมเนี่ย อือหืออะตอมนะครับ มีตัวก็นะการบเดียวนะ ฮะ โอ้ย โอ้ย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 ยังฮะ ดันกะดันกะแม่นก็ แม่นมาแม่นหมูนะครับเดี๋ยวลองดูกันเนาะ โอ้มันไปเกาะใส่อย่างนะฮะ มันดันว่ามันสะดุ้งปลาอย่างวะ มันก็คืออย่างที่ไหนนะฮะ เคี่ยวว่าเอาไปแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับครบแล้วนะครับ โดนนะครับผม เนี่ย ตีย้ำๆนะครับผม ส่งนิดหน่อยนะครับเนื้อยางมันโอเคอยู่แล้วนะครับผม BAMFROG นะครับสีชมพูหวานแววนะครับนี่ ดูไซส์นะครับ อ่ะให้ดูไซส์ เจ็ดจุดห้าเซนนะครับ ดูไซส์นะครับผม ด้ามเบ็ดเลยนะครับผม ก็ยัง <laughs> ยังครบโดนนะครับผมทรงเล็กน้อยนะครับผม แน่ฝากไว้ตัวนะครับผม BAMFROG นะครับ นี่ เล็กใหญ่ได้หมดนะครับผมนี่ BAMFROG นะครับกิฟก็เป็นกิฟคาบุกินะครับเบอร์สองนะครับผม นี่ฝากไว้ตัวนะครับ พี อี ก็อะตอมเหมือนเดิมนะครับผม พี อี ก็อะตอมเหมือนเดิมนะครับ ใจจนเบื่อใจจนกล้านะครับผมนี่ ฝากไว้ตัวนะครับ